สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC โคราชนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ให้ เก้า ออก เก้าสี่ นะครับ ได้ สาม ออก สามเจ็ด ครับ ได้ ห้า ครับ ออก ห้าเก้า ครับ ได้ ศูนย์ ครับ ออก ศูนย์ศูนย์ ครับ ได้ สอง ครับ ออก สามสอง ครับ ได้ สาม ครับ ออก สามแปด ครับ ได้ หก ครับ ออก หกหนึ่ง นะครับ งวดที่แล้วครับ ได้ ห้า นะครับ ไม่เข้าครับผมเนาะ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับผม ทุกสูตรครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับผม เข้ามาแล้ว เจ็ด งวดติดต่อกันนะครับ งวดที่ แปด นะครับ ไม่เข้านะครับ ของ FC โคราชนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับมาดูสูตรเดินดีดีกว่าครับ สูตรเดินดี งวดนี้ได้ หก เจ็ด แปด นะครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ สาม กับ เก้า ครับ สาม กับ เก้า ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ สามแปด ครับ ห้า กับ หก นะครับ ห้า กับ หก นะครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เห็นของแม่กทมนะครับผมเนาะซึ่งผมลงคลิปไปแล้วครับ FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ แม่กทมนะครับ งวดที่แล้วหลักสิบล่างครับ นี่ครับ ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ศูนย์ สอง สี่ มาที่ สอง ครับ ล่างออก สอง หนึ่ง นะครับ งวดนี้แม่จับคู่ให้เป็นครั้งแรกนะครับ ของแม่กทมนะครับ หลักสิบล่างครับ หก แปด ศูนย์ ครับ เด่นที่ หก ครับ จับคู่ครับ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ นี่ครับ ของแม่กทมนะครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับ แม่กทมครับผมเนาะ มาดูของพี่ต่ายอรับแลก่อนครับ นี่ครับ มาครบบนนะครับ มาครบบน ของพี่ต่ายอรับแลครับ มาครบบนครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับ นี่ครับ บนวิ่ง เก้า ครับ เก้าสาม เม็ดเดียวนะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ เก้าสาม ครับ ล่างวิ่งที่ สอง ครับ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด นะครับ เน้นที่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ แคปหน้าจอนะครับผม ของพี่ต่ายอรับแลนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของ FC โคราชดีกว่าครับ วิ่งล่างตัวเดียวเข้ามาแล้วเจ็ดงวดติดต่อกันงวดที่แปดไม่เข้านะครับได้ห้านะครับผมเนาะนี่ครับ งวดนี้ครับ เดี๋ยวผม ลองทำวิธีทำให้ FC ทางช่องครับผมเนาะให้ FC ทางช่องลองทำเองก็ได้นะครับ FC โคราชครับ FC โคราช วิ่งล่างตัวเดียวครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวครับ วิ่งล่างตัวเดียว ของ FC โคราชนะครับ พร้อมสูตรนะครับเลขออกครับ แปดหกสามครับ ล่างออก สองหนึ่งนะครับ นี่ครับ ทำงานนิดเดียวนะครับ ทำไม่ยากนะครับผม นี่ครับ แล้วก็บวกแปดคงที่ครับ นี่ครับผม หกคูณสองครับเท่ากับสิบสองได้สองครับสองบวกสามครับเท่ากับห้าครับห้าบวกสองครับเท่ากับเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดคงที่ครับเท่ากับ สิบห้านะครับงวดนี้ครับผมเนาะวิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชนะครับห้าเม็ดเดียวครับ ได้ห้าเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ได้ห้าเม็ดเดียวนะครับลงวันที่ สองทับหนึ่งทับหกแปดนะครับ นี่ครับผมเนาะ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับมาแคปหน้าจอนะครับ พร้อมสูตรนะครับสูตรนี้ครับทำง่ายนิดเดียวนะครับผมของ FC โคราชนะครับวิ่งล่างตัวเดียวครับสูตรนี้ครับ เอาหลักสิบครับคูณสองครับมาบวก หลักหน่วยบนครับหลักสิบบนคูณสองนะครับนี่ครับ มาบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกหลักสิบล่างครับแล้วก็บวกแปดคงที่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ งวดนี้ได้ห้านะครับ ซึ่งสูตรนี้ครับผมเนาะเขามาเจ็ดงวดติดต่อกันครับงวดที่แปดไม่เข้านะครับ งวดที่แปดงวดที่แล้วครับได้ห้าครับเลขออกสองหนึ่งล่างครับ นี่ครับ ไม่เข้านะครับ นี่ครับไม่เข้าครับผม งวดนี้ จะเข้าไหม ลองให้ FC ทางช่องครับผมเนาะนำไปพิจารณาเบื้องครับผมถ้าชอบก็ตามได้บ่มักก็ผ่านครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมวิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชนะครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับงวดนี้วิ่งห้านะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชครับผมเนาะ สำหรับ คนที่รอให้ผม ทำคลิปแบบนี้นะครับสรุปหลักสิบล่างครับผมเนาะรอก่อนครับแม่กทมได้แล้วแม่สระบุรีได้แล้วของผมได้แล้วของปู่สามแปดได้แล้วของอาจารย์ตียังไม่ได้นะครับแล้วก็ จะมีของใครบ้างก็รอติดตามชมนะครับผมเนาะ นี่ครับ
ดูไม่หน่อย
ตามนี้ครับผมเนาะ
พ่อบอกดูเฉยไม่หน่อย
เอา ครับจ้าคำแพงสวัสดีจ้าก่อนเร็ว
แต่ดีนะ
มากวนพ่อแล้วนี่
เขาเขาอยากดูโทรศัพท์
เห็นไหม ยังดูให้ดูอยู่แป๊บหนึ่งนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเค เออนั่นแหละ
ดูเฉย
นั่นแหละเอา ตามนี้ครับผมเนาะมาแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม